สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะหลังจากแกะ นะพลาสติกนะคะที่ติดมากับขอบหน้าต่างเนาะออกแล้วนะสีขอบหน้าต่างนะก็จะตัดกับสีเขียวสวยงามเลยทีเดียวนะเราวางแผนผิดนะคะถ้าเราเอาฝาเชอร่านะคะสองแผ่นด้านบนนั้นเป็นสีขาวนะจะสวยงามเลยทีเดียวนะคะอันนี้เป็นความผิดพลาดของเรานะเราก็ นึกไม่ถึงนะ FC ก็ นะคะ ขอประสบการณ์สอนให้เราเรียนรู้นะต่อไปเราก็จะคิดให้รอบคอบมากกว่านี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะคะทางซ้ายมือกันนะคะว่า ยิง ฝาผนังนะถึงไหนแล้วเนาะ ข้ามฝามาหาคนดีอย่าพึ่งนะพี่น้องดมยาดมก่อน หอมชื่นใจ มาต่อกันนะคะ เธออยู่ไหนอุ้ยตกใจเห็นแต่ขา แล้วไม่ต้องขึ้นแบบนั้น ยิงไม่ถึงวะ ไม่ได้เอาบันไดมาเนาะ
เอา
ไม่เซิ่งบ่ ไม่เซิ่งนะคะพี่น้อง ลมพัดวีวี นี่นะคะอันนี้คือสีด้านในนะคะ พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรได้ไหม
ไม่ได้
พี่คน บ้านไกลขอมาอาศัย แล้วอะไรอีกนะ <laughs> มีคนต่อเพลงเราด้วย ที่บ้านของพรนะพี่น้อง หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อภูนะพี่น้อง
ก ผู้ประกอบ
ซื้อเนื้อซื้อหมู มาฝาก
ไม่เอาให้เสร็จแล้วบ่
น้องพร
เชื่อมอีกระเบิดพอแล้วบ่ หมดแห้ง
โอ้ยเพิ่นว่า
เบิ้ลแห้งเลยข่อยนะ
หมดแล้วหมดกับพอ
เพิ่นเบิดแห้งแน่
ถามไทยกันเฉยๆ
หมดพลังข้าวเหนียว
มันเอา มันไม่ได้เหนื่อยหรอกมันเอา
มันฮ้อนเอา
อากาศมันร้อนเอา
แอนนายสู้นะคะสู้ยามค่ำนะพี่น้องนะ5 โมงกว่าๆนะ
ยิ่งค่ำยิ่งคึกยิ่งดึกยิ่งสู้
เราก็ยังไม่เลิกงานนะพี่น้อง มันเมื่อบ่อได้ มันแอมบ่อแล้วนะ
โอ้โหใจเย็นใจเย็นเอาเข้าใกล้
อย่าเหยาะอย่าแยะนะ เหยียบดีๆเด้อเดี๋ยวเก้าอี้ขาหักนะน่ะ รู้สึกว่าพี่เอกจะตัวเตี้ยนะ
ก็ไม่ต้องรู้สึกหรอกเตี้ยครับ
มันก็จะเอียงๆหน่อยนึง อุ้ยเกือบแม่นหงาย
ฮะ มันเยอะไป มันจะทับไปนะ ตัดออกหน่อยเอามา
มันแน่นโพดบ่ มันฟิตเกินไปนะพี่น้อง
ฟิตเกินไป มันเลยไม่เข้า ต้องให้มันพอดี
ขอมาอาศัยที่บ้านของพร
ตอนนี้นะ FC ท่านเรากำลังใส่ฝา
หากว่าเจ้ารับปากพอมาต่อยทำอะไรนะ
ด้านหลังนะ FC ใส่คานตรงนี้นะ
เอาไปนับสังกะสีดูนะว่า
เพื่อเตรียมที่จะ
มันเหลือกี่แผ่นหรือเปล่านะ
เอาฝาผนังนะ
เห็นยังนะพ่อ ทับไว้เผื่อลมมา
ของเราสงสัยจะซื้อใหม่
ฮะ
สงสัยจะซื้อใหม่
มันเป็นยังไงเหรอ
มันรวน
ไหนดูให้ฟัง มันเป็นยังไงเครื่องเชื่อมเรา
มันรวน
มันรวนแล้วทำยังไง
มันแบบว่า
น้ำไม่กล้าเข้าตรงนี้มันกลัวเราแบบ
มันปรับระดับไฟไม่ได้
ไม่ขึ้นเลย ปรับยังไงก็ไม่ร้อนอย่างนี้เหรอมันแทบไม่ได้ใช่ไหม
มันหลายปีแล้วมันสงสัยมันจะเสียด้านใน
แล้วเราอุ้ยอย่าเพิ่งซื้อเลยเงินเดือนออกก่อน
เฮ้ย
ถ้าเครื่องเสียนี่ฤดูฝนนี่เราไม่สามารถที่จะกลับไปทำบ้านเราได้เลยนะ เพราะว่าอันนี้มันเครื่องส่วนตัวนะคะเครื่องนี้นะที่พี่หนูนาซื้อให้นะคะนี่ พอมาต่อยบอกสงสัยมันจะเสียแล้วนะ มัน ปรับไฟไม่ขึ้นนะพี่น้อง ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเงินเดือนออกเราค่อยซื้อก็ได้เนาะ
กับปันนี่นะใจพ่อเอ้ย
สวยจริงๆ ตอนนี้ ก็เหลือยิงฝาผนังด้านหลังนะ ด้านเดียวนะคะ แล้วที่เหลือก็ ตรง ประตูตรงหน้าต่าง
มันเท่าไหร่เนาะเครื่องอันนี้เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน 2-3 พันนี่มั้ง
หยกลวนแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกมันเก่าแล้ว ก็เหมือนคนเรานี่แหละ คนเราก็เก่าก็แก่ก็หมดอายุไขไปตาม กาลเวลา
ยูทูบเบอร์เพิ่นอยากถามเพจหยังว่าซั่น
ก็ขอบคุณอีกหนึ่งนะคะหนึ่ง subscribe นะคะหนึ่งผู้ติดตามนะ
Subscribe มาบุกของถึงที่เลยยายเราจะไม่ให้
ในทุกหลังที่เราไป
ขอบคุณมาก ครับ
มอบโอกาสนะ เราก็จะได้ผู้ติดตามกลับไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตามใหม่เนาะ
ขอบคุณมากมาย
ใกล้สิแล้วแล้ว
ช่าง
ค่ะ
พงยิงฝา สังกะสีเสร็จ
ที่ตามเป็นยังไงล่ะ
มาเบิ่งคุณนี่ก่อน
มาเบิงกลุ่มนี่เบิงค่ะ
ที่ตามเป็นยังไงครับ
เป็นนั่นแล้วเพิ่นสโลกโซเชียล
เป็น
เก่งแท้
เดี๋ยวจะเจอก่อนเจอเป็นฝากชาวบ้านก่อน นี่ครับคันเร่งคันเร่งนี่แหละคันเร่งอ่ะ
นี่นะคะค่าแรงของเราวันนี้ก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มนะคะ
ผมค่าจ้าง
FC
แต่สู้บ่ได้ นี่ในกระดาษนี่
ทางไหนก็ ตามเต็มเลยโอ้
มาดิโซ่
ครับ
ในกระดาษ
ไหนเนี่ย
เขียนหน่อยเขียนหน่อย
เดี๋ยวจดชื่อก่อนฝาก
เขียนทุกช่องเลยนะ นี่พ่อมาต่อก็เก็บของรอนะคะ เก็บแล้วบ่พ่อ ได้เวลาเลิกงานนะคะ FC
โอ้ย พรุ่งนี้นะฮะอาจจะได้
ไม่ต้องพูดมากนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ก็เราก็สุดฤทธิ์สุดเดชนะ เต็มที่นะคะ กับงานที่เราทำเนาะ
สรศรีสรศรี
ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ